แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ คณะศรัทธาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีธัมม์หลวงปู่ครูบามหาเถรปีที่ ห้า เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเส็ง คณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่ครูบามหาเถร ร่วมกับคณะศรัทธาวัดสูงเม่นและญาติธรรมทั่วโลก จัดงานทอดกฐินสามัคคีธัมม์หลวงปู่ครูบามหาเถรปีที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดสูงเม่น ตำบลสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เพื่อบูรณะพิพิธภัณฑ์คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่น หอพระธัมม์ พร้อมทั้งเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆในการสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยกำหนดการเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที คณะศรัทธาร่วมกันแห่องค์กฐินสามัคคีธัมม์จากบริเวณหน้าสัญลักษณ์สถาน พ่อหลวงรเก้า อำเภอสูงเม่น แห่มายังวัดสูงเม่น และวนรอบวิหารพระเจ้าใจดี วัดสูงเม่น จำนวนสามรอบ จากนั้น สิบนาฬิกาเก้านาทีมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาแผ่บุญธรรมปารมี แปดพัน ชั้น แก่เจ้าภาพกฐิน และคณะผู้ร่วมบุญทุกท่าน จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที พิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีธัมม์ และมอบทุนสนับสนุนกิจกรรม เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที รับพรจากพระสงฆ์และรับของที่ระลึก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา สิบสองนาฬิการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันค่ะ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้สืบเนื่องด้วยวัดสูงเม่น ตำบลสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย ปี คู่บ้านคู่เมืองล้านนา มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และปัจจุบันเป็นวัดท่องเที่ยวทางมิติศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมของประเทศ โดยได้รับการขนานนามว่า เมืองคัมภีร์ธรรมโบราณ เพราะที่วัดมีคัมภีร์ใบลานอายุกว่า สองร้อย ปี จำนวนมากที่สุดในโลก ซึ่งคัมภีร์แต่ละเรื่องล้วนแต่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า และภูมิปัญญาที่สำคัญทางระดับโลกและท้องถิ่น นับว่ามีคุณค่ามหาศาลไม่สามารถหามาทดแทนได้ ได้ถูกสร้างและรวบรวมนำมาไว้ที่วัดสูงเม่น โดยพระมหาเถระชาวสูงเม่น โดยกำเนิดนามว่า หลวงปู่ครูบากัญจนะอรัญญวาสีมหาเถร อดีตเจ้าอาวาสวัดสูงเม่น ผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นปฐมสังฆครูบาแห่งล้านนาไทย มหาปราชญ์บาลีใหญ่ มูลกัจจาย และสถานที่สำคัญของการอนุรักษ์ธรรมของวัดสูงเม่น คือพิพิธภัณฑ์คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่น หรือหอพระธัมม์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดถึงผู้ที่สนใจธรรมได้มาเยี่ยมชม และทำกิจกรรม ตามรอยธรรมอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลามากกว่า สิบ ปี ซึ่งปัจจุบันอาคารพิพิธภัณฑ์นี้มีอายุหลายสิบปี ได้เกิดการชำรุดเสียหายไปตามกาลเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของหลังคาเพดานและระบบไฟฟ้า จึงมีความจำเป็นโดยเร่งด่วนที่จะต้องบูรณะให้กลับมาแข็งแรงและมั่นคง และปลอดภัยกว่าเดิม โดยเหตุนี้ทางคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่ครูบามหาเถร อันมีหลวงพ่อพระครูปัญญาสารวินิต เจ้าอาวาสวัดสูงเม่น ร่วมกับคณะศรัทธาวัดสูงเม่น ทั้งนี้มีอาจารย์ชันวิทย์และคุณทิพวรรณ เมธาชัยวุฒิจากกรุงเทพมหานคร ได้เมตตารับเป็นประธานกฐินในปีนี้ และผู้มีจิตศรัทธาได้พร้อมใจกันจัดกฐินสามัคคีธัมม์หลวงปู่ครูบามหาเถร ปีที่ ห้า เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีถวายผ้ากฐินประจำปี และยังได้ร่วมกันจัดให้มีการทำบุญบริวารกฐิน เป็นปัจจัยสำคัญในการบูรณะพิพิธภัณฑ์คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่น หรือหอพระธัมม์ อีกทั้งปัจจัยบริวารกฐินนี้ยังจะได้นำไปสนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของวัดสูงเม่น และที่สำคัญสำหรับบุญในการทอดกฐินสามัคคีธัมม์ในครั้งนี้ คณะสงฆ์และคณะศรัทธาวัดสูงเม่นทุกท่าน จะได้ร่วมกันน้อมอุทิศบุญถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกด้วยค่ะ
ได้บอกเราว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เราจัดเทศกาลทำบุญทอดกฐินที่วัดสูงเม่นและวันพรุ่งนี้วันที่ห้าการแสดงเทศมหาชาตินะทั้งคืนทั้งวันเลยและวันนี้ศรัทธาวัดสูงเม่นของเรา จัดเทศนะมีการที่วัดสูงเม่นของเรานะครับ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ นะ สองหมู่ที่สามนะ หมู่ที่เจ็ด นะ วันนี้แต่ละท่านแต่ละคนได้อิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นรอยยิ้มด้วยบุญด้วยกุศลที่ทุกท่านทุกคนได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยกันนะครับ จำนวนสามรอบครับ อ่ารอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับเป็นรอบที่สอง อ่านักเรียนเหลืออีกหนึ่งรอบครับนักเรียนเหลืออีกหนึ่งรอบครับ อ่าเดี๋ยวเราโทานแล้วถ้าหากเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปแล้วหนูก็ไปทานอาหารได้เลยเขามีคอยบริการให้กับเด็กนักเรียน
นายชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒิ พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ หลวงปู่ครูบามหาเถร และคณะศรัทธาวัดสูงเม่น วัดสูงเม่นทุกท่าน ขอน้อมถวายความอาลัย พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความได้ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย ตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน พระองค์กาย พระสติปัญญา และพระราชหฤทัย ในการบำเพ็ญพระราชไว้ซึ่งความผาสุก และความมั่นคงแห่งชาติไทย พระราชกรณียกิจ
รูปปั้นของหลวงปู่ครูบาคันธระอรัญญวาสี แล้วกลับมาวางไว้ที่เดิมครับ ขอบคุณมากครับโอเคครับสิต่อเลยครับ ขอบคุณมากครับประจำที่ดังเดิมครับ
พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ อะหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาภะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุขังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสา ทุติยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
สามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิทั้งหลายหลอนว่าลูกหลานมานั่งไกลไทยอ่อนก็ได้กระทำกรรมอันนักยิ่งว่ายิ่งไกลกาล คือหายจากโศกโศกาขอสุมาจุอันจุสิ่งสัพพะอย่างอย่างพวกวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพยวินาสายาปริตังปรุระมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัม
อายัมปะทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ ภะคะวะโตอะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมริโยอนัตถสันติโตหิเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปกาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลานิยานา ยาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาพุทธัสสะทวติสมหาปุริสลักษณานุภาเวนะสีตยานุภาระสัตมังคลานุภาเวนะจัปปนารังสียานุภาเวนะทัสสะอุปมาณมิตานุภาเวนะทัสสะปรมานุภาเวนะยายะธัมมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะนาวโรกุตระธัมมานุภาเวนะอาสังกิกามกานุภาเวนะอัตถสมาปัตติยานุภาเวนะจาราวิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยสารณานุภาเวนะตุยังสัพพโลกโสโกปัตถวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัตตุสัพพะอันตานิสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมานิกาตวานรพันตเต ปาทากิเน หิริโอต
สังฆทานของเรา
ให้ทุกท่านอธิษฐานนำคัมภีร์จดด้วยปากอธิษฐานของใครของมันนะแล้วก็นำคัมภีร์วางไว้ได้นะ เชิญกินเชิญดื่มน้ำกันเนาะ เชิญพักยก
ธรรม เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคี นะครับซึ่งพวกเราทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับมาน้อมนำถวายพระกฐินสามัคคีธรรม เป็นขั้นตอนสำคัญไปด้วยวาจาด้วยใจ ขอตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังมะยังพันเต
อาจารย์หันหันหน้าขอโทษอาจารย์หันหน้าด้านนี้
ปัจจย
หันหน้า
ปฏิฆเหตวาจะ อิมินัง กะทินัง อัฏฐะตุ อัมหากัง ทีฆรนิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
รวมถึงบริวารกฐินทั้งหลาย เป็นของ อาจารย์ชาญวิทย์ คุณทิพวรรณเมธาชัยวุฒิ ประธานหลักประธานสายบุญต่างๆประกอบด้วย หนึ่ง อาจารย์กิตใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงที่จะกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตเห็นสมควรแก่พระภิกษุสงฆ์รูปใด โปรดพิจารณาร่วมกัน ยกมอบให้กับ ถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นด้วยเทอญ
พร้อมทั้งกับพระอนิสังสะ บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณานิมิต เป็นผู้มีสติปัญญา สามารถอาจกระทำกฐินภารกิจได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ เมื่อเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันเถิด
สา ธุ สา ธุ สา ธุ ประธานพระกุเทศและก็ท่านรองปลัดพิเชษฐ์นะรองปลัดอบตหอฝายเดี๋ยวทางสื่อมวลชนจะได้บันทึกภาพ ลงข่าวต่อไปนะสาธุ เป็นแล้วกันนะ รับของเนาะ ท่านรับของที่ระลึกเป็นกำไรชีวิตกับ พระเจ้าทันใจก็ เป็นเป็น เป็นอะไรนะนกยูงอีกตัวหนึ่ง อ่า เออ เออเอาเอาเรื่องมาเกณฑ์มาเจอกันได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะมามา มามา เดี๋ยวก่อนนะแจ้งเดี๋ยวนะผมแจ้งเดี๋ยวเอาไปมาเกณฑ์เดี๋ยว ใจเย็นอ่ะ อ้าวนะครับขอโทษว่ามาเป็น คุณวิติแสงสุพรรณแสงสุพรรณนะ เป็นรองนายกอบจแพร่ วันนั้นมาแล้วรอบนี้ส่งคุณชายมานะสจวสุแสงสุพรรณ อันนี้ก็ถือว่า นะ รับเป็นเช็คเปล่าไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในจะตามไป เออเพราะว่าจะต้องระบบการเบิก ก็ หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเนาะได้รับรางวัลหลายอย่าง สี่พันบาท ห้าพันบาท สาธุด้วยกันเด้ออนุโมทนาด้วยกัน แล้วก็เนื่องจากนี้ ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนาะในหมู่บ้าน สร้างบุญภาวนานิดหนึ่ง อาจารย์ อาจารย์ก็เฉลยตอนท้าย สาธุด้วยกันเด้อ
ในการ ถวายเป็นอมิสบูชา ก็จะเจริญยิ่งขึ้น นะครับเป็นปฏิบัติบูชาตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ นะฮะในต่อไปนี้ขอพวกเรานะครับก็นะตั้งนะโมสามจบแล้วก็นะครับนั่งสมาธิสักครู่หนึ่งก็จะถวายนะครับ ทำปฏิบัติบูชาตั้งใจกันเลยครับ พุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา มาตาปิตุบูชา สัพพะอาจริยบูชา ขอน้อมบูชา พระคุณหลวงปู่ ครูบาอาจารย์ส่วนรวมทุกพระองค์ทุกท่าน ครูบาอาจารย์ส่วนรวมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทุกท่าน ของวัดสูงเม่น นมัสการ พระพุทธปัญญาสารนิมิตท่านเจ้าอาวาส และขอน้อมนมัสการพระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกท่านนะครับ ก็นะครับขอนะครับ เรียนนะครับท่าน ผู้ทั้งหลายนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกัน นะฮะ ถวายพระกฐิน แล้วก็ปัจจัยนะครับแด่พระสงฆ์ นะฮะ เพื่อเป็นกำลังนะฮะในการดำรงแล้วก็นะครับสืบทอดนะครับพระพุทธศาสนาต่อไป นะครับ ผมนะฮะได้รับทราบนะครับนะครับอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะฮะเพื่อ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับอย่างต่อเนื่องนะฮะ ในในเบื้องต้นนะครับตามข้อมูล เทศของนะครับพระญาณสังวร นะครับ พระสังฆพระสังฆราชอดีตพระสังฆราชท่านนิพนธ์ในหนังสือชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนัก นะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับท่านพูดถึงคำว่า พระพุทธศาสนา เปรียบเสมือนดวงพระหฤทัยของพระพุทธเจ้า กลับมาเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะรักษาดวงพระหฤทัยของพระพุทธเจ้า ให้มั่นคงสืบไป จึงนับเป็นมหาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ นะครับ มัน ห้าสิบห้าสตางค์
สาธุ สาธุ สาธุ
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเช่นกันคือขึ้นชื่อว่าสามัคคีธรรมก็ไม่ได้หมายถึงผมคนเดียว และนะฮะ
ท่านมีเมตตานะครับมาเป็นประธาน ในการถวายองค์กฐินในวันนี้นะครับ ซึ่ง พวกเราก็ทราบกันแล้วว่านะครับเงินที่ได้มาเราจะไปทำนุทำบำรุงปฏิสังขรณ์ หอธรรมขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับหลังคาหลายๆจุด
กราบนมัสการพระคุณเจ้าและก็ ท่านคณะทุกรูปนะเจ้า ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สาธิตและอาจารย์ที่บารมีไพศาลนะครับและก็เราก็เป็นพ่อแม่พี่น้องเรากับสภาวะสุมิทุกท่านนะเจ้าวันนี้ก็เป็น
นังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุ จันโทปนรโสยะถามณีโชติ มาวัฏ ติอายุวันโน สุ ขัง พะ ลา กา เร นะทินนังอริเยสุ โสสัมนมนา ทัสสะวิปุลา โห ติทักขิ